สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พัวกเราจากชัยพิพัฒน์ออโต้พาร์ทค่ะ
บ ชัยพิพัฒน์ออโต้พาร์ทนะครับผมเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับผมเราพาทุกคนไปดูกดคลัชจากแบรนด์ MAFIA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับผมพวกเราจะพาทุกคนไปดูปั๊มน้ำจากแบรนด์ MAFIA เช่นกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องไปทำความรู้จักกับปั๊มน้ำกันก่อนนะครับ
ปั๊มน้ำเนี่ยนะคะทำหน้าที่สูบน้ำหล่อเย็นให้ไหลเวียนนะคะ แล้วก็ระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ค่ะ ช่วยให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยนะคะทำงานในอุณหภูมิที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ยังช่วยสนับสนุนการทำงานของอุปกรณ์อื่นอีกด้วยค่ะ
สาเหตุของการชำรุดของปั๊มน้ำนะครับผมน้ำหล่อเย็นเสื่อมคุณภาพนะครับผมไม่เปลี่ยนตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับใช้น้ำเปล่าหรือว่าน้ำที่ไม่เหมาะสมเติมนะครับ
ค่ะ ลูกปืนปั๊มน้ำสึกหรอนะคะ หรือว่าซีลรั่วนั่นเองค่ะ
สายพานตึงหรือหย่อนเกินไปนะครับผมและเครื่องยนต์ overheat บ่อยเกินไปนะฮะ
ค่ะ มีสิ่งสกปรกในระบบหล่อเย็นนะคะ หรือว่าอะไหล่ต่ำหรือว่าไม่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ
ครับผมวิธีการสังเกตนะครับผมว่าปั๊มน้ำของเรามีปัญหานะครับผมหนึ่งนะครับผมน้ำหล่อเย็นรั่วบริเวณหน้าปั๊มนะครับผมสองนะครับผมมีเสียงหอนเสียงขูดจากบริเวณหน้าเครื่องนะครับผมสามนะครับผมเครื่องยนต์ร้อนผิดปกตินะฮะและสี่นะครับผมน้ำในหม้อพักหายบ่อยนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ส่วนวิธีการป้องกันนะคะก็คือ หนึ่ง ค่ะ ล้างระบบหล่อเย็นตามระยะนะคะ สอง ค่ะ เลือกน้ำยาใช้งานที่เหมาะกับรถบรรทุกที่ใช้งานนะคะ แล้วก็ สาม ค่ะ ตรวจสอบระบบสายพานอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ สี่ ค่ะ ล้างระบบหล่อเย็นนะคะ ตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นวิธีการดูแลนะครับผมแล้วเราก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะพาทุกคนนะครับผมไปดูปั๊มน้ำ MAFIA กันนะครับผมว่าจะสวยงามกันสักแค่ไหนเชียวนะครับผมเดี๋ยวเชิญทุกท่านตามมาดูทางนี้ได้เลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
และนี่นะครับผมก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับผมของปั๊มน้ำจากแบรนด์ MAFIA ของพวกเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับผมประมาณ สองถึงสาม รุ่นนะครับผมว่าเราจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับผม ตัวนี้คือ ปั๊มน้ำนะครับผมสำหรับรถ Isuzu นะครับผมจะเป็นรุ่น หก บี จี นะครับผมตัวนี้ก็จะมีเลข โอ อี เอ็ม ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมา insert ให้ดูใกล้ๆนะฮะ อ่าแล้วตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับผม ปั๊มน้ำของรถฮีโน่นะครับผมจะเป็นรุ่น เจ โอ แปด ซี นะครับผมมีเลข โอ อี เอ็ม เช่นกันนะฮะเดี๋ยวจะมา insert ให้ดูใกล้ๆเช่นกันนะครับและตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำสำหรับรถ Isuzu นะครับผมรุ่น เอ็น คิว อาร์ เจ็ดสิบ นะครับผมเช่นกันนะฮะเดี๋ยวจะ insert ให้ดูใกล้ๆนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับผม แหมอดโชว์แทบจะไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะฮะ และอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะฮะ ปั๊มน้ำสำหรับรถฟูโซ่นะครับผมมิตซูบิชินะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น หก ดี สามหนึ่ง ที นะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเช่นกันนะฮะ บอกว่าเป็นคุณภาพดีจริงๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าซื้อตามจำนวนที่กำหนดแล้วนะครับเนี่ยรับส่วนลดสูงสุดไปเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไม่อยากจะให้พลาดกันนะครับผมสินค้าดีๆจากแบรนด์ MAFIA นะครับผมการันตีเรื่องคุณภาพและความทนทานแน่นอนนะครับผมก็มีรับประกันด้วยนะครับผมสูงสุด หก เดือนเลยนะครับผมอยากจะให้ลองมาอุดหนุนดูนะครับผมและเปิดใจให้กับแบรนด์ MAFIA ของเราหน่อยนะครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ